ชงกาแฟเสร็จแล้วก็ ลูกพี่บอกหื้อแก๋งป๋า เอา แก๋งป๋าก็แก๋งป๋า ก็บ่ฮู้จะใส่หยังก็ใส่บวบเหมือนเดิมนะคะ อันนี้บวบญี่ปุ่น เปิ้นฮ้องอะหยัง ซูกินี่กะ สมศรีก็ฮ้องบ่จ่าง เดี๋ยวคนจะถามว่าลำว่า มันบ่ลำนะ บวบอันนี้มันจ๋าง บวบอันนี้เปิ้นจะกิ๋นดิบ ถ้าเอาไปทำสลัดเนี่ย ซอยใหญ่ สับ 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 อย่างกับมะละกอเนาะ แล้วเอาไปทำสลัดอะ มันจะลำเจ้า มันอันนี้ มันอย่าง มันหวาน แต่ถ้าเอาไปแก๋งแล้วมันจะจ๋าง ถ้าเอาไปเยียะสุกแล้วมันจะจ๋าง อันเนี้ย เป๋นของบวบญี่ปุ่นนี่กะ เวลาเอาไปปลูกเนี่ย เสร็จแล้วสมศรีเอาไปปลูกตี้บ้าน บ่มีใผกิ๋นสักคนนะ <laughs> มันจ๋าง บ่มีใผกิ๋นสักคน <laughs> คนบ้านเฮาบ่กิ๋นจ๋างเนาะ ฝรั่งมันจะกิ๋นดิบ แต่อันนี้สมศรีจะไปใส่แก๋งป๋า สมศรีก็หั่นเป๋นลูกเต๋า เดี๋ยวจะไปอบ จะไปเยียะมันสุกก่อนเจ้า ภารกิจวันนี้ก็จะแก๋งป๋า เสร็จแล้วก็จะหั่นพริกหยวกตวย หั่นพริกหยวกไปตวย มันจะได้มีสีสันสวยงามเนาะ ปอหั่นสองอย่างนี่ก็ปอละเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวมันมีป๋าทอดแหม กุ๊กแหมคนทำป๋าทอด สมศรีจะทำแก๋งป๋า ใส่พริกแก๋งนี่แหละ หั่น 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 หั่นเป๋นลูกเต๋านะ แล้วก็จะไปอบ เสร็จแล้วก็ไปใส่ถาดเจ้า เอาทุกอย่างไปใส่ถาด เดี๋ยวคนจะว่าทำไมไม่ใส่ถุงมือ ถุงมือ มืออยู่กับน้ำเนาะ อันนี้จะไปอบเจ้า ใส่เกลือ ใส่พริกไทย ถ้าเป๋นหัวหน้าเปิ้นจะใส่น้ำมัน แต่สมศรีบ่ใส่น้ำมัน เพราะอันนี้เดี๋ยวเฮาไปอบมันก็เป๋นน้ำออกมาแหม มันจะมันเกินเนาะ คนๆๆ มันเข้ากั๋น มืออยู่กับน้ำฮ้อน มันเป๋นเชื้อโรคนะคะ จะไปว่ากั๋นเด้อ อันนี้ป๋าเจ้า หั่นแล้วเป๋นก้อมเป๋นก้อม วันนี้สมศรีบ่ได้หั่นนะคะ มีอีกคนนึ่งหั่นหื้อ เสร็จแล้วก็จะมาทำพริกแก๋ง อันนี้น้ำมันกับพริกแก๋ง ผัดหื้อหอมเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่ครีมลงไป บางคนก็จะใส่กะทิเนาะ แต่สมศรีจะใส่ครีม มันเข้มข้นดีเนาะ ง่ายๆ สไตล์สมศรีนี่แหละ ทำอาหารมันไม่มีสูตรตายตัวเนาะ ถามว่าคนกิ๋นกี่คน คนกิ๋นก็ประมาณ 250 คนถึง 300 คนนะคะ สมศรีจะใส่ครีมลงไป ทำอาหารหื้อฝรั่งไม่มีชูรสนะ บ่ได้ใส่ชูรสเจ้า เสร็จแล้วก็ใส่รสดี ใส่รสดี ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล ใส่สามอย่างนั้นน่ะ ถ้าใส่รสดีก็แล้วก็บ่ใส่ละเกลือ กั๋วมันเค็มเนาะ สมศรีก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปเจ้า แค่นี้แหละ อันนี้เฮาก็จะตั้งหื้อมันเข้มข้นสักพักนึ่ง สมศรีชอบใส่ครีมน่ะ มันกิ๋นได้ก็กิ๋น กิ๋นบ่ได้ก็ต้องกิ๋น ฝรั่ง อาหารมันหมดหม้อ หมดหม้อ ตึงเนี่ย อย่างหมดกิ๋นมันก็หมดหม้อ หมดหม้อ <laughs> อันนี้อาหารมันเป๋นอาหารบุฟเฟต์เนาะ อันนี้หัวหน้าคนเปิ้นทำ สมศรีก็จ้วยเปิ้นหลายอย่างอะละ ไอ้เต๊อะ มันบางอย่างก็บ่ได้ถ่าย ผ่อเนาะ มันฟั่ง วันนี้จะบ่ถ่ายละเอียดนะเจ้า เพราะว่าฟั่ง เสร็จแล้วก็จะมาเอาบวบกับพริกหยวกตี้สมศรีหั่นตะกี้เนาะ เอามาใส่ถ้วยไว้ เดี๋ยวมันจะบ่ตันนะ ถ้าคนมา 11 โมงเกิ่งนี่คือเสร็จหมด ทำอาหาร ทำงานแข่งกับเวลาเนาะ มันเป๋นพนักงานออฟฟิศนะ มันไม่ใช่ร้านอาหารเนาะ คนเปิ้นจะลงมากิ๋นข้าว 11 โมงเกิ่งเถิงบ่ายโมง เฮาก็ต้องเตรียมพร้อม ทำงานแข่งกับเวลา ทำงาน 7 โมงอะ 11 โมงเกิ่งต้องหื้อเสร็จหมด อันนี้เฮาจะเสิร์ฟเป๋นถ้วย เฮาก็ต้องทำจะอี้ไว้เจ้า เดี๋ยวมันจะบ่ตันนะ ทำไว้บางทีก็บ่ตัน นี่เต๊อะก็จ้วยกั๋นนั่นแหละ ถ้าบ่ตันได้แต่ลูกหัวหน้าเปิ้นก็จะมาจ้วย อันนี้สมศรียังบ่ได้ใส่ป๋า สมศรีรอป๋าอยู่เนาะ ป๋าอบอยู่ ยืนทั้งวันเลยน่ะ มือกับขานี่ก็ถือว่างมา ขาก็เดินตลอด มือก็ต้องทำตลอด <laughs> อันนี้สมศรีก็เอาป๋าใส่ หันก่อ เสร็จแล้วก็จะไปเอาน้ำแก๋งมาใส่นะ สมศรีบ่ได้ยืนหน้าเต๋าเนาะ ก็เดินวนไปวนมาหาของ <laughs> แหมคนเปิ้นทอดป๋าอยู่ เปิ้นทำกับข้าว ทำสองคนไง อันนี้ใส่น้ำแก๋งแล้วก็ยกไปวางเลยเจ้า อันนี้ป๋าทอดแหมคน กุ๊กแหมคนเปิ้นทำอยู่ หันก่อ นี่เดี๋ยวคนจะถามว่าแหนพนักงานกิ๋นปู๊นนะ คนกิ๋นมันก็เรียงแถวมาเองแหละเจ้า ช่วง 11 โมงเกิ่งนี่จะคนนักหน่อย คนมันก็นักตลอดไอ้เต๊อะ มันตั้ง 200-300 คนกั๋นเนาะ มันก็มาเรื่อยๆ น่ะ มันก็เรียงแถวกั๋นมา สมศรีเสิร์ฟตัน ลูกพี่ก็มาจ้วย ว่าฉันจะยกไปหื้อเธอ แกก็ยกไปหื้อ หันก่อ ขนาดทำไว้ตะกี้นะ มันยังบ่ตันเลย อันนี้ป๋า แหมคนมันทอดป๋าเนาะ ก็จะเอาเยียะอย่างสวยงาม หันก่อ อันนี้อาหารกลางวันของห้องประชุมเจ้า ลูกพี่ทำกะกี้ ก็บ่มีเวลาถ่ายเนาะ อันนี้ไปห้องประชุมเจ้า ตอนนี้เลยเที่ยงแล้วเนาะ สมศรีก็หิวข้าว สมศรีก็เลยกิ๋นดีท็อกซ์เจ้า ดีท็อกซ์รสมะม่วง ใผสนใจ๋ก็ทักข้อความเลยเจ้า กิ๋นแล้วมันโล่งดีนะ อันนี้มันจะบ่ปวดบิด มันปวดเป๋นเวลา เหมือนชีวิตประจำวันเลยเจ้า มันไม่ทำให้ท้องเสียนะเนี่ย แต่ราคามันแพงมาก บอกตรงๆ ว่าราคาสูงนะ แต่กิ๋นแล้วมันดีเจ้า ถ้าใผอยากผอมก็ลองดูเนาะ กิ๋นแล้วมันโล่ง กิ๋นกู้กับชัวร์พลัส จะดีเจ้า ถ้าใผสนใจ๋ก็ทักข้อความเลยเนาะ เพจสมศรีชีวิตต่างแดนนะคะ ใผสนใจ๋ก็ทักข้อความได้เลย กิ๋นคู่กับชัวร์พลัส ก็สังเกตผ่อสมศรีเอาเนาะ สมศรีกิ๋นมา 2-3 เดือน 2 เดือน ถ้ารวมๆ แล้วเนาะ ก็หยุดไปเดือนนึ่งแล้วมากิ๋น สังเกตเอาเนาะ ว่าสมศรีจะผอมหรือไม่ผอมเนาะ มีคนทักสมศรีว่าสมศรีท้องเหรอ ไม่ได้ท้องนะคะ สมศรีอ้วน <laughs> เดี๋ยวจะมาดูหน้าต๊องสมศรีเนาะ ประมาณแบบขอเวลาอีกสักเดือนหรือ 2 เดือนแล้วกั๋นเนาะ มันก็ค่อยๆ ลดเนาะ มันเป๋นยาละลายไขมันนะคะ มันไม่ใช่ยาลด
ช่วงนี้ลดราคาใช่ไหม
ใจเย็นๆ นะคะ สมศรีก็ดีท็อกซ์ไปตวยเจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ ขอบคุณทุกคนเจ้าตี้ติดตาม กรุณากดไลก์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ใครสนใจก็ทักข้อความเพจสมศรีชีวิตต่างแดนได้เลยเจ้า อันนี้สมศรีก็ลดมาแล้ว 2 กิโลแล้วนะ ตั้งแต่กลับบ้านเนาะ 2-3 กิโลแล้วเจ้า อันนี้ก็เบาลงแล้วนะ ไปละเจ้า